เรียนผู้ปกครองทุกท่านนะครับกับผมนายสิทธิศักดิ์แก้วสอนทะเลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์ วันนี้ก็จะมาพบกับผู้ปกครองเพื่อที่จะรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตลอดช่วง 2 สัปดาห์หลังจากที่โรงเรียนเราได้เลือกรูปแบบการเรียนการสอนแบบไฮบริดก็คือจัดกลุ่มเป็น onsite แล้วก็ออนไลน์นะครับจากการที่เราได้สำรวจข้อมูลกับผู้ปกครองก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีนักเรียนที่ประสงค์การเรียนออนไลน์ 41% แล้วก็ onsite 59% แล้วก็จัดกลุ่มนักเรียน onsite เป็นกลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม AB วันนี้ก็เป็นวันที่เราจัดกิจกรรม onsite ครบนะครับในกลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม AB ก็จะเป็นโอกาสอันดีที่จะได้มาทำความเข้าใจแล้วก็ รายงานการดำเนินการของโรงเรียนให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ร่วมกันดูแลนักเรียนตลอดช่วงตั้งแต่การออกจากบ้าน การมาโรงเรียนแล้วก็การดูแลช่วงของการเดินทางกลับนะครับซึ่งจากการสำรวจข้อมูลของโรงเรียนเองก็เหมือนกันนะครับเรามีข้อมูลการเดินทางของนักเรียนนะครับประกอบไปด้วยนักเรียนที่เดินทางโดยผู้ปกครองรับส่งนะครับจะคิดเป็น 37% นักเรียนที่เดินทางด้วยตนเองนะครับ 34% แล้วก็นักเรียนเรียนออนไลน์ 28% จากนั้นเราก็มีข้อมูลการจำแนกการเดินทางของนักเรียนต่างๆนั้นเพื่อประเมินเรื่องของการ ควบคุมเรื่องมาตรการการดูแลความปลอดภัย นะครับตลอดช่วงการเรียน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะครับคุณครูได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายใต้มาตรการการดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด และจากการเฝ้าระวังเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาจะพบว่าเรามีการกำกับติดตามตั้งแต่การเปิดเรียนวันแรกเรามีการ ATK ทั้ง 2 ช่วงนะครับในวันแรกนั้นเราดำเนินการ ATK นักเรียนทั้งหมด 926 คนนะครับผลเป็นลบทั้งหมดนะครับแล้วก็กลุ่ม B ที่มาเรียนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาจำนวนประมาณ 300 คนเราก็ดำเนินการ ATK ก็ผลเป็นลบทั้งหมดนี่คือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับผู้ปกครองจริงๆแล้วต้องขอบคุณผู้ปกครองนะครับการที่นักเรียนได้มีการตรวจเชื้อแล้วผลเป็นลบนั้นก็คือนักเรียนได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่เป็นอย่างดีจากผู้ปกครองที่บ้านนะครับเมื่อมาโรงเรียนแล้วผลการตรวจจึงไม่พบนั่นคือเป็นการดูแลสุขภาพอนามัยร่วมกันนะครับ เมื่อมาถึงโรงเรียนนั้นโรงเรียนก็ดำเนินการภายใต้มาตรการการดูแลของนักเรียนอย่างใกล้ชิด จากการเฝ้าระวัง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจากข้อมูลที่ทางงานอนามัยโรงเรียนเนี่ยได้ สำรวจแล้วก็ติดตามโดยครูที่ปรึกษานะครับจะมีอาการของนักเรียนที่ไม่สบายนะครับเป็นอาการพื้นฐานทั่วไปนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโควิด-19 ประมาณ 7 ราย แล้วก็นักเรียนที่มีอาการไอเจ็บคอแล้วก็อยากตรวจเกี่ยวกับ ATK ทางงานอนามัยก็ดำเนินการตรวจให้ที่ห้อง School Isolation จำนวนประมาณ 4 คนนะครับผลออกมาก็เป็นลบนะครับไม่ได้มีอาการเกี่ยวข้องกับของโควิด -19 นั่นคือการดูแลเอาใจใส่เรื่องสุขภาพโรงเรียนให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับช่วงนี้ความปลอดภัยเราต้องดูแลช่วยกันนะครับและอีกอย่างนั้นเนี่ยในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมา 2 สัปดาห์ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยจากการรายงานของกลุ่มงานวิชาการนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีบางรายวิชาที่คุณครูอาจจะเข้าช้าบ้างนะครับ เนื่องจากคุณครูอาจจะติดภารกิจในเรื่องของการเตรียมมาตรการดูแลเรื่องความปลอดภัย แต่ในภาพรวมนั้นก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณครูที่ปรึกษา แล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านทั้งที่ดูแลเรื่องของออนไลน์ที่บ้านด้วยนะครับ แล้วก็จากการรายงานของคุณครูที่ปรึกษาเนี่ย พบว่ามีนักเรียนเราจำนวน1คนนะครับที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับติดเชื้อโควิดนะครับ ก็ขอให้ดำเนินการช่วยกันนะครับ แล้วก็รักษาหากมีอะไรที่ให้โรงเรียนช่วยเหลือได้ก็แจ้งผ่านครูที่ปรึกษานะครับ เพื่อความมั่นใจนั้นเนี่ยโรงเรียนได้จัดทำเกี่ยวกับเรื่องของ MOU ร่วมกับหน่วยงาน 2 หน่วยงาน ก็คือโรงพยาบาลบางไผ่ แล้วก็บริษัทเซอร์คาเดียนนะครับสำหรับโรงพยาบาลบางไผ่นั้นเนี่ยจะดูแลเรื่องของการตรวจซ้ำเกี่ยวกับมีผล ATK เป็นบวกนะครับ และก็การรับการรักษาอย่างครบวงจร ส่วนบริษัทเซอร์คาเดียนนะครับ โดยคลินิกไลท์เฮาส์เนี่ยจะดำเนินการตรวจ ATK ให้กับนักเรียนฟรีนะครับ ทั้งกลุ่มที่เรามา onsite แล้วก็กลุ่มที่เราต้องสุ่มการตรวจ แล้วก็รับการรักษาในเรื่องของ Home Isolation นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นความมั่นใจให้กับผู้ปกครองเนี่ย ผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้เบื้องต้นนะครับว่าหากนักเรียนมาที่โรงเรียนแล้วนะครับ เรามีการสุ่มตรวจหรือตรวจ ATK แล้วเนี่ย ผลนักเรียนเป็นบวกหรือติดเชื้อนะครับ นักเรียนจะกักตัวที่ห้อง School Isolation แล้วจากนั้นรถโรงพยาบาลบางไผ่จะมารับนักเรียนนะครับ ไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลนะครับ หากผลเป็นบวกก็คือติดเชื้อ โรงพยาบาลก็จะรับรักษา ให้กับนักเรียนนะครับฟรี แล้วก็รวมทั้งการที่จะรับผู้ปกครองมาตรวจเพื่อหาเชื้อโควิด -19 นะครับเบื้องต้น แต่ถ้าหากผู้ปกครองประสงค์จะรับการรักษาเองก็เป็นสิทธิของผู้ปกครองนะครับ แต่โรงเรียนก็ดำเนินการให้ตั้งแต่การตรวจการรักษาแล้วก็การเรียนออนไลน์ หรือถ้าหากผู้ปกครองเนี่ยประสงค์จะรับการรักษาแบบ Home Isolation นะครับ ก็สามารถเลือกรับการรักษาได้นะครับ นี่คือเป็นมาตรการหนึ่งที่เราอยากดูแลนักเรียนนะครับ เมื่อมาอยู่กับโรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์เนี่ยให้ได้รับความปลอดภัย แล้วก็ได้รับความรู้ แล้วก็ได้ฝึกนะครับ การมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับ ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ โรงเรียนเองนะครับได้ดำเนินการตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราสามารถดูแลความปลอดภัยได้ก็คือ 1 ผู้ปกครองนะครับดูแลเอาใจใส่นักเรียนนะครับ ตั้งแต่การเดินทางมาส่ง ตั้งแต่เรื่องของการดูแลการเรียนออนไลน์ที่บ้าน และก็อีกหนึ่งคือนักเรียนของเรานั้นเป็นนักเรียนที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็รับเกี่ยวกับมาตรการได้อย่างทันท่วงที โรงเรียนขอความร่วมมือสิ่งใดนั้น นักเรียนสามารถดำเนินการได้นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เริ่มมาโรงเรียนนั้นโรงเรียนก็จะดูแลตั้งแต่คาบโฮมรูมโดยครูที่ปรึกษา นะครับก็จะมีการตรวจนักเรียนว่าวันนี้นักเรียนเอากระดาษชำระเอาผ้าเช็ดโต๊ะมาหรือเปล่านะครับแล้วก็มีสเปรย์ที่โรงเรียนมอบให้สเปรย์แอลกอฮอล์ในส่วนนี้นะครับในส่วนของโรงเรียนเนี่ยมอบให้กับนักเรียนทุกคนนะครับไม่ว่าจะ onsite หรือออนไลน์ในช่วงที่มารับวัคซีนนะครับแล้วก็นักเรียน onsite เนี่ยเวลามาโรงเรียนแล้วสามารถที่จะเติมแอลกอฮอล์ได้นะครับซึ่งโรงเรียนได้กำหนดจุดเติมไว้6จุดให้เพียงพอกับนักเรียนสามารถเติมก่อนกลับบ้านได้นะครับเพื่อดูแลสุขภาพอนามัยนะครับแล้วก็ในคาบโฮมรูมนั้นเนี่ย นักเรียนก็จะต้องเตรียมขวดน้ำนะครับไว้หรือถ้าเกิดนักเรียนลืมขวดน้ำเนี่ยโรงเรียนได้จัดเตรียมแก้วน้ำกระดาษไว้บริการให้กับนักเรียนเพื่อใช้นะครับเพื่อดูแลนักเรียนอย่างทุกคนอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของช้อนส้อมนะครับหากไม่ประสงค์จะใช้รวมกันที่โรงอาหารนักเรียนก็ต้องดำเนินการเตรียมมาเองแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือนักเรียนเราทุกคนจะมีหมอแอปหมอพร้อม ทุกเช้าเวลาเข้าโรงเรียนนักเรียนทุกคนต้องแสดงแอปหมอพร้อมให้กับคุณครูได้เห็นว่า1รับวัคซีนแล้ว2ก็คือตรวจ ATK แล้วเพื่อเป็นการฝึกสุขนิสัยให้กับนักเรียนนะครับแล้วก็ การประเมิน TST ทุกวันนี่คือมาตรการที่โรงเรียนได้ดำเนินการผ่านครูที่ปรึกษาในคาบโฮมรูมให้กับทุกคนได้ปฏิบัตินะครับนี่คือปัจจัยหนึ่งที่นักเรียนของเราสามารถดำเนินการได้เป็นอย่างดีต้องขอบคุณผู้ปกครองนะครับที่ดูแลเอาใจใส่และก็กำกับกำชับเรื่องการปฏิบัติตนให้กับนักเรียนซึ่งโรงเรียนมีความคาดหวังนะครับหลังจากนี้เนี่ย เราจะดำเนินการดูแลนะครับแล้วก็เอาใจใส่ นักเรียนร่วมกันหลังจากที่เราติดตามข่าวจะพบว่ามีการแพร่ระบาดของโควิดอีกระลอกหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะยังไม่ถึงเมืองไทยแต่เป็นการเฝ้าระวังก็คือเรื่องของสายพันธุ์โอไมครอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสายพันธุ์โอไมครอนที่เรากำลังดำเนินการนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ดูแลเอาใจใส่หากมีอาการอะไรผิดปกติ ให้รีบรายงานผ่านครูที่ปรึกษานะครับซึ่งโรงเรียนก็จะได้ดำเนินการตามมาตรการและก็ดูแลนักเรียนต่อไปนะครับภายใต้การแพร่ระบาดในช่วงนี้โรงเรียนก็จะดำเนินการดูแลความปลอดภัยนะครับให้กับนักเรียนทุกคน และก็อีกอย่างนะครับต้องขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านก็คือในการโหลดแอป Student Care มาใช้ซึ่งตัวนี้ในกลุ่ม A กับกลุ่ม B และกลุ่ม AB นั้นเนี่ยได้ดำเนินการถ่ายรูปนักเรียนครบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วและเริ่มต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยทุกอย่างก็จะเข้าตามระบบที่โรงเรียนดำเนินการวางแผนไว้ก็คือว่าเวลามาถึงโรงเรียนนักเรียนก็จะเดินผ่านกล้องแล้วข้อมูลจะส่งหาผู้ปกครองนะครับแล้วก็ช่วงเดินทางกลับนักเรียนเดินผ่านกล้องจับภาพ ข้อมูลก็ส่งถึงผู้ปกครองนี่คือเป็นการกำหนดเรื่องของไทม์ไลน์เรื่องของการกำกับติดตามว่านักเรียนเดินทางระหว่างโรงเรียนมาที่บ้านจากบ้านมาโรงเรียนนั้นใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเด็กทำกิจกรรมระหว่างทางที่ไหนบ้างนะครับตรงนี้ก็จะช่วยกันกำกับดูแลต้องขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านในการดูแลเรื่องการเดินทางไปกลับให้กับนักเรียนนะครับช่วยกันนะครับในส่วนนี้ในส่วนโรงเรียนเองนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับผู้ปกครองที่ดูแลเอาใจใส่ผมเน้นย้ำเสมอกับคุณครูว่านะครับความปลอดภัยของนักเรียนเป็นสิ่งสำคัญเมื่อมาอยู่รวมกัน นะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือการเรียนการสอนเราก็ดำเนินการไปตาม การดำเนินการของเราอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ให้เกิดประสิทธิภาพกับนักเรียนให้มากที่สุด ในช่วงวันหยุด 3 วันนะครับก็ต้องขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านในการดูแลเอาใจใส่นักเรียนนะครับในการที่จะเดินทางหรือการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็ในวันอังคารที่จะถึงนั้นเราก็จะนักเรียนก็จะมาเรียนรวมกันในรูปแบบของปกติที่เราดำเนินการอย่างต่อเนื่องมานะครับซึ่งโรงเรียนมีความคาดหวังเราจะสามารถเปิดเรียนให้เป็นรูปแบบปกติใหม่อย่างต่อเนื่องจนถึงสิ้นเทอมที่ 2 นี้นะครับก็ต้องขอความร่วมมือกับผู้ปกครองทุกท่านในการดูแลเอาใจใส่นะครับแล้วก็โรงเรียนก็จะดำเนินการตามมาตรการทุกอย่างอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะครับวันนี้คงพบกับผู้ปกครองเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับหากมีสิ่งใดที่ทางโรงเรียนสามารถดำเนินการช่วยเหลือหรือผู้ปกครองประสงค์ที่จะให้คำแนะนำก็สามารถส่งผ่านครูที่ปรึกษาได้นะครับผมเองในฐานะของผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์ก็จะรับมาแล้วก็ ทีมบริหารนะครับคณะครูก็จะได้ประเมินแล้วก็ดำเนินการที่จะดำเนินการต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ